ชิงร้อยชิงล้าน Sunshine Day ทุกอย่างเรียบร้อยนะพี่น้อง
ครับผมวันนี้ไม่ต้องดูนะฮะวันนี้ไว้ใจได้
คุณหม่ำโอเค
โอเคครับผมดูแลสนามอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว
วันนี้สนามแข่งของเราสนับสนุนโดยโซดาสิงห์
เราเคยไปท่องเที่ยวไหมแล้วเราก็ถ่ายรูปนะฮะเก็บที่ระลึกเก็บบรรยากาศไปเยอะแยะมากมายหลายๆครั้งก็กลับบ้านมาดูเอ้าไม่มีรูปเรา ไม่ได้ติดเฟรมบ้าง มันเป็นปมด้อยสิ่งที่แบบเสียหาย
เหมือนไม่ได้ไปไม่มีใครคบ
โอ้ถูกต้องเลยเพราะฉะนั้นเวลาเราถ่ายรูปปุ๊บเนี่ยเราต้องรวมพลังติดให้ได้วันนี้ขอเพียง5ภาพถ้าอยู่ในรูปก็ได้คะแนนไปแต่ที่สำคัญคือใครเนี่ยไม่ได้อยู่ในกรอบอยู่ในเฟรมเนี่ยนอกจากไม่ได้คะแนนแล้วถูกทำโทษด้วย
อุปกรณ์ทำโทษมีอะไรบ้างฮะคุณเท่ง
อุปกรณ์ทำโทษประกอบดนตรี
อ๋อใช้ตีเอา
อันนี้ก็เทียบเสียง เทียบเสียงแต่ถ้าประกอบดนตรีมันก็จะมีดนตรีมาด้วย
มีจังหวะของมันอยู่
มาด้วยเพราะฉะนั้นการจับคู่มีผลสี่ท่านนี้ได้คนละหนึ่งเท่านั้นครับเชิญเลยครับไปจับคู่ก่อนเชิญไปเลย2 วิเท่านั้นเองไปเลยเชิญไปเลย หมด1 2 3 1 2 3เลือกเลยครับ
เอาไงฮะ
ปั๊บปั๊บปั๊บหมดเวลาหมดเวลาเร็วเร็ว
เลือกสองคนเลย
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
เลือกไม่ถูก
เดียว
เขามาให้เลือกคู่
ไม่ได้แต่งงาน
ไม่ได้มาหาผัว
ไม่ได้แต่งงาน
พี่ต้าบอกว่าให้มาเลือกคู่
เลือกคู่แข่ง
แข่งเกม
ผมกะให้เคิร์มเลยนะเดี๋ยวลากเข้าหลังฉากเลยนะ
โอ้โหชีวิตไม่มีใครเลือกเขาใช่ไหม
เขากำลังจะช็อปแล้วเนี่ยเขากำลังจะช็อป
ไม่ช่วยผู้หญิงจะช่วยใครเลือกอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
โอเค ถ่ายทีม7คนนี่พร้อมกันเลยนะครับแล้วใครติดภาพเนี่ยอยู่ในทีมรถเสื้อแดงนี่ติดมากกว่ากันก็ชนะเลย
ครับ
พี่ตั๊กถ่ายเป็นไหม
ชอบให้คนถ่าย
แล้วถ่ายภาพบ่อยๆไหม
ไม่บ่อย
เอาพี่ตั๊กถ่ายดีกว่า มันจะได้ติดลำบากหน่อย
แล้วมันจะไหวเหรอเนี่ย
แล้วเดี๋ยวนี้กล้องถ่ายภาพง่ายมากเลย
ง่ายมากค่ะ
ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้นะ
เราไม่เอาเราเอากล้องที่มันเป็น tele อะ
ต้องฝากชีวิตไว้กับพี่
ทุกคนจะต้องอยู่บนกรอบนี้โดยประมาณคุณจะต้องช่วยเหลือกัน
ใครหลุดกรอบ
จะต้องเห็นหน้าทั้งหมดครบนะครับเห็นหน้าทั้งหมดครบ เห็นบางส่วนไม่ได้ด้วยและหน้าที่มาถ่ายนี้เป็นใบหน้าที่เปลี่ยนไปด้วยความสุขหน้าบึ้งหน้าตึงหน้าตกใจหน้าไม่ครบหน้าเป็นอะไรเนี่ย7ท่านตรวจสอบกันเอง
ค่ะ
แล้วถ้าใช้ไม่ได้ พลาดไม่มีคะแนนถูกทำโทษ
คุณผู้ชมครับสำหรับภาพแรกนั้นผู้เข้าแข่งขันจะต้องกระโดดหรือขึ้นไปยืนบนเก้าอี้งานนี้ใครดีใครได้ใครจะยื่นใบหน้าไปติดเฟรมให้ทันกับจังหวะคุณมยุรากดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
อยากพร้อมพี่ตั๊กพร้อม
พร้อมค่ะเห็น
ภาพที่หนึ่งนะครับน่าจะต้องยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับหน้าบึ้งไม่ได้นะครับ ยิ้มสดๆยิ้มต้องยิ้มสดๆยิ้มได้ ยิ้มมากกว่านี้ก็ได้โอเคพร้อม เริ่มครับเริ่มเลย
ยังไงอ่ะ
เตรียมตัวกดนะครับ
ไม่เห็น ไม่เห็นเลยยังไม่เห็นใครเลย ยังไม่เห็นเขายัง ไม่เห็นไม่เห็น เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน
หยุดหยุด
ยังไม่ได้ถ่ายยังไม่ได้ถ่าย
ก่อนยัง
ปุ่มมันหายไปไหนไม่รู้ เจอแล้ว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  เขากระโดดมันไม่เห็นน่ะ
ไม่เห็นเลย บอกได้นะว่าเห็นขนาดไหนขนาดไหนบอกได้
ไม่เห็นเลยพี่ ตอนนี้พี่ตั๊กเห็นปุ่มหรือยัง
เห็นแล้ว ได้แล้วโอเคโอเคโอเค
ขึ้นยังไงอ่ะ
ตัวอย่างพร้อม เห็นปุ่มนะพี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
พร้อมแต่ยังไม่เห็นเขาเลยใช่ไหม
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยนะเพราะฉะนั้นต้องโดดสูงๆนะครับ
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วอย่างนี้
เห็นแล้วใช่ไหมถ่ายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวสิขึ้นพร้อมกัน
พร้อมนะพี่ตั๊กพร้อมทุกคนพร้อม พร้อมแล้วนะครับหนึ่ง สอง โอเคโอเค
โอเค
โอเคโอเค เอา
เดี๋ยวก่อน
ไม่ต้องบอกว่าได้ใครนะครับ มาดูเลยครับ
ไม่ได้สังเกตติดหรือเปล่าไม่รู้นะ
มาดูเลยครับ
โอ้พอจะซ้ำนานเหลือเกิน
มาดูเลยครับ มาตรวจสอบเลยครับ แล้วพวกเราตรวจสอบเลย อ้าวมาแล้ว
ยิ้มเต็มที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยแล้วนี่วิ่งไปไหนอ่ะ
เอาจากซ้ายที่ผู้ชมมาเลย โบผ่าน เฮ้ยยิ้มหรือเปล่ายิ้มได้นะครับได้นะครับ เอาอันนี้ยิ้มไหมครับ
ล่าเริงล่าเริง
โอเคไหมโอเคไหม
โอเค
ได้นะครับได้นะครับ
สุข
นองได้ไหมครับ
ได้
ได้ หลังนงนี่ใครอ่ะ
ไม่รู้ใครเลยพ่อ
มาติดวิญญาณป่ะนี่ครับมันอยู่หลังนง
ไม่เต็มอ่ะลูกไม่เต็ม
ไม่ยิ้มครับไม่เห็นฟันนะครับไม่ได้
คนอื่นไปไหนหมดอ่ะ
หนูอยู่นี่ นี่มาตรงเนี้ย
ยิ้มเปล่ายิ้มเปล่า
ไม่บอกแล้วต้อง
จำได้ว่าดึงอยู่เลย
โดดสุดๆแล้วยิ้มด้วย
สุดแล้วค่ะ
แต่ไม่เห็นนะครับ บีมมัมตุ๊กกี้ถูกทำโทษครับ
ตับหวานแล้วสนใจไหมตับหวานแล้วสนใจไหมตับหมูตับไก่อย่างน้องกินตับเอ้ย
แค่นี้
โอ้ย
สำหรับภาพที่ 2 ผู้เข้าแข่งขันจะต้องวิ่งตามเก้าอี้ที่หมุนเป็นวงกลม งานนี้ใครไวใครยิ้ม คนนั้นแชะภาพติดแน่นอน
เอาละเข้าเฟรมพี่ตั๊กได้
โอ้ย
ลองเฟรมนี่ลองเฟรมจะกดตอนไหนนะครับ
พี่ตั๊กจะอ้วกก่อนนะสิ
พี่ตั๊กพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะครับ พร้อมไปแล้วครับไป พร้อม หนึ่ง สอง สาม
ถ่ายไปแล้ว ถ่ายไปแล้ว
เอาแล้ว มาดูภาพที่สอง ใครได้ไปถืออาวุธเลยนะครับพร้อมภาพที่สองนะครับจากทั้งหมด5ภาพดูครับ
โอ้ เต็มหน้าเลย
พี่ตั๊ก ไปไหนอะ
คนอื่นไปไหน
คนอื่นไปไหนอะ
คนอื่นไปไหน
อีก6คนไปไหนอะเต็มกล้องเลยไปทั้งหมดเลยอะ
นี่คือตอนไหนนี่คือตอนไหนเนี่ย
ไม่รู้
เพราะว่าตอนพี่ตั๊กกดดูอย่างนี้ไม่รู้
มาคนเดียวด้วย
เลย
ลงได้คนเดียวครับ
คนถ่ายถ่ายไม่เป็นเนี่ย
ไปเคลียร์เขาเองไปเคลียร์เขาเองไปเคลียร์เขาเอง
ถ่ายไม่เป็นไงก็ไม่รู้ทำไงเนี่ย
แต่ตรงไหนเลยเนี่ย
จะจัดเพลงอะไรดี
อ๋อสีเดียวกันสีเดียวกัน
เพลงอะไรครับพี่หน่องครับ
ซ้อมแป๊บนึงตัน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 เอ้าตัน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  เอาเพลงนี้พี่
โอเคเปล่า
เอาเพลงนี้เพลงนี้
บัมโอเคเปล่า
มันเดี๋ยวขอ
เมื่อกี้
ลลองเต็มเพลงเลยเหรอ ลองเต็มเลย
ไม่พี่ชอบจังหวะนี้มาเลยว่าชอบจังหวะไหน
เอาช้าๆได้ไหมเอาช้าๆดีกว่า
แมวบัวลอยอะพี่เดี๋ยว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 
เอาเพลงอะไรก็ได้
1 2 3
โอ้โห ยังไม่จบยังไม่จบเลย ยังไม่จบเพลงเลย
ถ้ารู้งี้เอาเร็วๆดีกว่า
โอ้สามคนนี้ดูดีกว่า
ยังไม่จบเพลงเลย
ไปตีอย่างนี้ไม่ได้หรอกมัมเขาเจ็บแย่เลย
มันไม่ได้ตั้งแต่ที่แรกแล้วล่ะ มันแผ่นแรกอะหูนไปนู่นเลยแผ่นแรก
ส่วนภาพที่ 3 ผู้เข้าแข่งขันจะต้องวิ่งฝ่าทางลัดชัน ขึ้นไปถ่ายภาพที่กล้องตั้งอยู่ด้านบน ใครวิ่งเร็วทรงตัวดีใบหน้ายิ้ม ติดเฟรมแน่นอน
เอาเฟรมมาดูประมาณนี้ประมาณนี้จะได้เห็น เห็นไหมพี่ตั๊กเห็นไหมประมาณนี้
เห็น
อีกนิดอีกนิด
โอเค
โอเค เห็นเลย นี่นะ
โอเค
นี้จะให้ดีที่สุดแล้วแบบเร็ว
โอเค
ฮะเดี๋ยวมันลื่น
อะไรนะคะ
เดี๋ยวมันลื่น
อย่าเลยดีกว่า
เอาน้ำมาราดให้
มันไม่ติดนะดิมันก็ไม่ติดนะดิ
น้ำทำไมมีฟองอ่ะ
ไม่ถามคนเล่นว่าเขาสนุกหรือเปล่าอ่ะ
ทำไมน้ำมีฟองอะคะ
อ๋อมันสกปรกเหรอ
ใช่ครับพี่สกปรก
อ๋อมันสกปรกเดี๋ยวเปื้อนเสื้อ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเปื้อนเสื้อ
แล้วแต่โอเค
รอเขานิดนึงพอเขาถึงตรงนี้กดเลยนะ
โอเค
หนึ่ง สองมาแล้วครับไป
หมดแล้ว
เดี๋ยว วางเชือกก่อน ตุ๊กกี้ มันดึงเชือกชัทวาร พยาธิออกมามันมองมากินแป๊บเลย
ใครที่ยังไม่เคยมีคะแนนนะ
นี่แหละค่ะ
ใครที่ยังไม่เคยมีอะไรเลยนะ ลุ้นดีๆมาดู ภาพนี้ภาพที่3ครับต้องอยู่ในเฟรม1 2โผล่ครับปั๊บ มีแสงสวยด้วยมีแสงสวยด้วยแล้วโผล่อ้าวมีคะแนนไป คุณโหน่งคุณมัมครับ
ไม่ต้องซ้อมเอาเลยเพลงเร็วดีกว่า
เพลงเร็วเหรอ
เออเพลงเร็วเลย
เอาสัญญาไม่สายัน
ได้เลยได้เลย
ทันไหมเนี่ย โอ้ย
ทำโทษจะเป็นลมอ่ะ
ที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหน
รายการเรื่องเหรอ
โอ้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เข้าเฟรมให้ได้
อะไรนะ
ไปอยู่ในรูปให้ได้
ภาพที่ 4 กล้องยังคงติดอยู่ทางลาดเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้กล้องติดอยู่ปลายทางใครสามารถปีนขึ้นไปอยู่ด้านบนสุดได้ก่อนรับประกันถ่ายติดแน่นอน
นี่แหละเอาเฟรมนี้แหละ
นี่แหละเอาเฟรมนี้แหละ
แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ใต้ขอบล่างไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย
พร้อม ไป
ถ่ายแล้วเหรอพี่
ถ่ายแล้ว
พอเขาวิ่งปุ๊บถ่ายเลย
ถ่ายแล้ว
ใบหน้าต้องเต็มหน้านะครับยิ้มแย้มแจ่มใสมาเที่ยวมีความสุขนะครับมาดูนะครับว่าจะเห็นไม่เห็นภาพที่สี่เห็นใครบ้างพร้อม มาครับ ภาพ มาแล้ว เห็นเขาแล้วนะครับ ยิ้มมีความสุขมาก
ใจเย็นครับผม
ยิ้มมีความสุขมาก
ครับผม
โมได้นะครับเอาให้ไหมครับ
ให้ครับยิ้มครับ
ยิ้มก้มหน้า
งงกับมัมไปไหนครับ งงกับมัมไปไหนครับเอาละดูนะครับ ที่สำคัญตุ๊กกี้อยู่ไหนครับ
ขึ้นไปก่อนไม่ใช่เหรอ
ตั้งแต่ถ่ายมายังไม่มีตุ๊กกี้เลยนะครับ
ตัวเล็ก
โอ้โหแล้วเฟรมสูงเนี่ยไปถึงคนแรกก็ยังไม่ได้เลย
เอาละครับ
เอาเพลงอะไรเท่ง
แต่ดาดีดาดีดาดีทันทันนี่แหละ
โอ้กระเดื่องมันเยอะดิเพลงเนี้ย
ร้อง
คน เอาละพี่เท่งนะฮะแล้วแต่สัญญาณพี่เท่งนะครับพร้อม
พร้อมครับ
เพลงมา
ตามจังหวะเป๊ะไม่มีเหลื่อมล้ำตามกระเดื่อง โอเค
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 ไอ้ถาดนี้มันไม่ได้วางไว้ก่อนเลยนะเกี่ยวเลยนะเนี่ย
ไหนอ่ะ
ผมไม่รู้ไง
ไม่ได้ใช้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ใช้ไปแล้ว
ไม่เอาไงถือว่าโมฆะเปล่า
โมฆะ
ภาพสุดท้ายงานนี้ฝีเท้าสำคัญที่สุดเพราะผู้เข้าแข่งขันจะต้องวิ่งตามรถมอเตอร์ไซค์ที่พาคุณมยุราซ้อนท้ายวิ่งวนไปรอบสนามใครจะพกพาใบหน้าติดในรูปของคุณมยุราได้
พี่ตั๊กพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
มอเตอร์ไซค์จะออกไปก่อนนะครับตัวนะครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ได้ไหมครับได้ไหมครับ ถ่ายแล้วครับถ่ายแล้ว เอาแล้วครับพร้อมนะครับพร้อมกันนะท่านผู้ชมพร้อม ภาพสุดท้ายมาครับ ไปไหนครับ
ผมเนี่ยคิดว่าเราควรจะดื่มด่ำวิวทิวทัศน์นิดหนึ่ง
ไปดูหอยปูปลาอยู่
ดูก่อน เดี๋ยวค่อยวิ่งไปถ่ายรูปที่หลัง
ทำโทษคนเดียวมายืนเลยครับ
แป้งเลยวะ
มายืนเลยครับ
อย่าเลย
กระเดื่องมา
เฮ้ย ก็ติดมันนิดนี่ทำไมลุมกันขนาดนี้
จังหวะมันเร็ว
ต้องลุมขนาดนี้
กระเดื่องมันเร็วไง เอางี้เลือกเพลงมาเลือกเพลงมา
เลือกแล้วแต่พี่ก๊อฟ
ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ อันนี้ไม่มี
ได้
โอ๊ย
เอาไว้เนี่ย
เดี๋ยว
โอ้ยนี่จะฆ่าคนเลย
ทีมเดียวกันนะเนี่ยทีมเดียวกันนะเนี่ย
ลืม
จบโอเคยกยก
ไปหลายทีละ
ขายคะแนนขายคะแนน
สรุปคะแนนในรอบนี้คุณบีมนะคะ0 คะแนน
0 คะแนน
และน้องโบรับไป1 คะแนนค่ะ ส่วนคุณกอล์ฟนะโดนตีไปหลายเพลง0 คะแนน
0 คะแนน